เสร็จแล้วพอเรารู้แล้วว่าตัวต่ำสุดตั้งแต่เลขอะไรนะครับ 2,000 นะฮะจนถึง 3,000 ตัวต่ำสุดที่หารด้วยอะไรลงตัว หารด้วยลงตัว
หารด้วยเก้า
หารด้วย 9 ลงตัวนั้นคือ 2,007 กับ 2,997 นะครับแล้วเราก็ดันรู้อีกว่า d คืออะไรฮะ d คืออะไรครับที่หาร 9 ลงตัวไปเรื่อย d ก็ต้องเป็น
เก้า
9 พอรู้ d แล้วฮะ
รู้ดีแล้วเอาเข้าสู
รู้ d แล้วเอาเข้าสูตร a
ตร a n
n นะ
นะ
a
a
n เท่ากับ
n เท่ากับ
a 1บวก n ลบ1
บวก n ลบ
d a n ข้อนี้คือ 2,997 นั่นนะ a 1คืออะไร
ไม่รู้ครับ
a 1มันคือตัวแรกนะของลำดับ a 1ของข้อนี้คืออะไรพี่เอ้ย a 1เนี่ยเขียนอยู่ตรงหน้า a 1คืออะไร
2,700
A 1คือ 2,007 บวก n ลบ1แล้วไปคูณ d d นั่นคือเลข
เก้า
9 เสร็จแล้วนักเรียนก็จัดการ หา n ให้ครูนะคะ ช่วยหา n ให้ครูด้วยนะคะพี่คะ หา n เจอไหม
เจอแล้ว
พี่มาหา n ให้ครูดูอีกรอบหนึ่งสิลูก n แบบไหนคะ
เอ็นในสมการ
n ไหนลูกหา n ลูก n ยังไง อุ่นไหมอุ่นไหมกระดานอุ่นไหม อุ่น
อุ่น
n ไม่อุ่นนะ